นาเน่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 จับยัง
โอ้โหดูไคลแม็กก็ไปไหนก็ไม่รู้
จับทุกวัน
จับทุกวัน
เขาจะไปแต่สุขใจ
ไม่เข้าใจเลย
ใจเครียดทุกวัน
ทุกวันเลย
ครั้งก่อนก็เครียดทีนึง
ไม่แพ้
อ้าวทุกคนครับลุ้นพร้อมกันครับ
เบอร์เบอร์สองนะครับ
ไหนใช้จับ
โอ้โห กากบาทครับอ้าวคนที่ได้
ใครได้ครับใครได้
ได้เบอร์สองครับ
ใครได้กากบาทใครกากบาท
ใครได้กากบาทครับ
ครับใครมีดอกจัน
มีไหมกากบาท
ได้ของตัวเองแล้ว นี่มันกากบาทครับ
โอ้ได้ของตัวเองแล้ว
อันนี้ไม่ใช่
อะไรวะเนี่ย เลิกเล่นแล้วไม่
ไม่ใช่
เออนี่ไม่ใช่
มันมีดอกจันดอกดอก
เออนี่ไม่ใช่ดอกจันครับมีกากบาทครับ
ไม่มี
เฮ้ยเอาปากกามาเร็ว
อย่าอย่าบอกให้เขารู้นะ
ไม่มีอะไรเลยเนี่ยดอกจันก็ไม่มีกากบาทก็ไม่มี
ไปเลยไหน
เอาไปเลยไม่นี่มันกากบาทนะมันเครื่องหมายบวกอ่ะ
ใช่อย่างนี้แหละก็รู้
อะไร
นั่นแหละ
ต้องต้องต้องยอมแล้วแหละ
จะให้
ยังไงก็ไม่ได้ไม่ลุ้นแล้ว
ไม่ได้อย่างนี้
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ไม่เอาเราเราจับใหม่
เขาที่แล้วมันขึ้นรถเขา
เจาะจง
อย่างนี้ต้องจับใหม่เลยนะปีต้องจับ รู้สึกออกแล้วว่าอยากได้
มันไม่มันแล้วล่ะจะไปก่อนนะ
ครับผม ได้
การมาเปล่ามาแน่นอน
เดี๋ยวมาเจอที่ร้านครับเดี๋ยวมาเจอที่ร้านมานะยังไงก็ต้องช่วยกันนะแสดงนะ
แป๊บเดียว
เอาอย่างนี้แล้วกัน
จะให้ใคร
เดี๋ยวผมเอาง่ายๆเลยนะณวันนี้อายุมากนี่ผมไม่เอา ผมเอาเป็นว่าใครที่มีอายุน้อยที่สุดในวันนี้
เอาเว้ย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 
นี่ไง
โอ้โห ของขวัญของขวัญ
อยู่ในนี้
ดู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 ตั้งหลังคาแล้ว มอบเลยมอบมอบ
มอบมอบมอบ
เรื่องอะนะจุ๊บเขาแบบอาจจะมีลูกรับลูก รับลูกรับ
โอเคขอบคุณครับ
เน่น่ารักมากเลย
โอ้มัน
โอเคครับ
ให้นพจน์ถือก่อน
ของใครครับเนี่ยผลงานใครเนี่ยครับ ผลงานใคร
ผลงานผม
นี่ นี่จะไม่ได้ของขวัญ
โอ้ยน้าพออายุน้อยโดนเลยโดนเลย
อายุน้อย
โดนเลย
ครับผม
ครับทุกท่าน
ฮัลโหลร้านไหนครับป๋า
ครับ
เดี๋ยวผมตามไป
เฮ้ยพจน์ เฮ้ยพจน์ของหลานนะ ของหลานนะ
ไม่บังแน่นอนครับผม
ครับท้ายรถเลยครับ
ครับผม
ป้าตาลไหน
นี่จิมมี่มิสเตอร์บันของจิมมี่นี่อ่ะ
อะไรยังต้องมาช่วยกันนะ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมตามหลังไปครับ
ก็เดี๋ยวเรา อ่าของของตาลก็คงออกไปทางนี้ใช่ไหม
ก็
นี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ออกออกนี่ง่ายกว่าออกนี่แล้วก็ขึ้น
ขอบคุณครับรอบเลย
ซ้าย
เลี้ยวซ้าย
โอเคครับผม
มียูเทิร์น
ขอบคุณมากครับ
พจน์ปิด
โอ้ได้เตรียม
ไม่รู้ไม่รู้เลยครับ น่าจะสัก น่าจะสักสิบ
สามสิบ
เฮ้ยไม่สิบยี่สิบไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวมีนะเจไฟเบอร์มาด้วย
ไหมเพราะว่ารถเมื่อกี้มี
กำลังวิ่งตรงมาจากเพชรบูรณ์
มากินในนี่อย่างเดียวเลยแล้วก็กลับ
ใช่
แหมมาหาแฟนมาหาแฟนแถวนวนครน่ะนะเจไฟเบอร์
ตาโจ๊กตา เก้า บีซีห้าศูนย์ที่ว่าอยู่เพชรบูรณ์ โหถ่ายเหมือนเห็นเลย
มากินข้าวเย็นที่นี่เลย
เค
ต้องต่อโต๊ะ
ถ้าฝั่งนู้นจะยาวเลย
พ่อจะไปไหน
มากันเยอะแล้วยังอุตส่าห์เอาโต๊ะต่อ คนจ่ายนั่งอยู่โต๊ะ เราไปหาตักอะไรมากินรอ
ผู้ชายเยอะแยะให้เรามาทำได้ไง
ฮัลโหล น้อยใจเลย
แดงกระจายแดงกระจาย หมดป่ะครับหมดป่ะครับหมดเปล่า
หมดหมด
หมดเลยเปล่า
เรากินอะไรต่ออ่ะ
หมดแล้ว ครับหมด โอ้โห หมดก่อนเลย นี่ก็หมด
นี่แหละมันมันมันไม่
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ออกสเต็ปกันแล้ว เอาไป
เก็บเปลี่ยนกันไปอีกแล้ว
ได้เพลงเดียว
พอแล้วอายเขา
พอแล้ว